เดี๋ยวป้าจะผสมเนื้อไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆจะทำ ไอ้ ใส่เกี๊ยวนี่แผ่นเกี๊ยวนี่ป้าทำเองนะคะ ต้มน้ำยาขนมจีนกินด้วย ใส่ไข่ใบหนึ่งให้มันเหนียวเพื่อนๆป้าหาแป้งข้าวโพดไม่เจอ ผสมเครื่องแล้วเดี๋ยวใส่นี่ทีหลัง พ่อใหญ่เขาชอบกิน นี่เพื่อนๆป้าทำแป้งเองนะแต่หนาไปนะ เลยได้ลูกใหญ่ นี่ป้าจะกำแบบนี้นะคะ พอเราใส่แล้วกำแบบนี้มันจะเป็นรูปทรงสวย นี่ เป็นรูปทรงแบบนี้เลย พอเรามันเอียงเราก็ทำอย่างนี้ ป้าทำลูกใหญ่เพราะเนื้อมันเยอะ เนื้อเรามันเยอะเลยได้ลูก ใหญ่ กินห้าคำก็คงอิ่ม เสร็จแล้วเพื่อนๆ นี่เนื้อมันเหลือป้าจะทำไข่ลุยสวน ใส่นี้เข้าไปด้วย เดี๋ยวต้มต้มเกี๊ยวเพื่อนๆ ป้าทำกับข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวพวกพ่อใหญ่แบดรากเขาก็จะมาทำอีกที <coughs> ห่อเกี๊ยวของป้านะคะยังกับซาลาเปา ลูกใหญ่ใหญ่ เนื้อมีเยอะเนื้อบดมีเยอะ เดี๋ยววันนี้ป้าจะทำน้ำพริกหนุ่มนะเพื่อนๆจะเป็นให้ป้าไม่รู้นะ เอาเนื้อออกแล้ว จะทำลอดช่องค่ะน้ำปูนใสหนึ่งลิตร แป้งข้าวเจ้าร้อยห้าสิบกรัม แป้งมัน สามช้อนโต๊ะ จะเริ่มกวนแล้วค่ะเพื่อนๆ ทำกินยากก็ลอดช่องนี้แหละค่ะเพื่อนๆ อย่างอื่นมันก็ทำง่ายนะ อันนี้กวนไม่รู้จะได้ไหม <laughs> ป้ามีที่ไอ้ ไอ้ทำนะแฟนทำให้ เจาะรูที่หม้อ <laughs> เป็นอยู่นะเพื่อนๆ ทีนี้น้ำเชื่อมนะคะ เพื่อนๆ ใช้ได้อยู่ โออยู่ โออยู่ค่ะ เดี๋ยวให้แฟนกิน โออยู่ โออยู่ เพิ่งทำได้สวยครั้งนี้เพื่อนๆ กินไปสองถ้วยแล้วค่ะ ป้าไปเชื่อม ไอ้น้ำเชื่อมอีกทีหนึ่ง กลัวมันไม่พอ <laughs> ลอดช่องมันเยอะกว่าน้ำเชื่อมนะเพื่อนๆเลยทำอีกที หมดไปนี่ถ้วยที่สองแล้วเพื่อนๆ ป้าไปทำน้ำเชื่อมอีกทีหนึ่ง กลัวมันไม่พอลอดช่องเยอะ ได้เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ ร้อยห้าสิบกรัม แป้งข้าวเจ้า แป้งอ่ามันสามช้อนโต๊ะ มันก็จับกันดีนะ ทีนี้ทำไม่ยากแล้วค่ะ ทำเป็นแล้ว อยากกินก็ทำเลย Kom darling.